ชีวประวัติ ปฏิปทา และพระธรรมเทศนา ของหลวงปู่แหวนสุจิณโณ พระอรหันต์แห่งดอยแม่ปัง เสนอ ตอนที่ 8 เรื่อง จาริกไปเชียงตุง และ ยติเป็นพระธรรมยุต หลวงปู่แหวนสุจิณโณ เมื่อสมัยที่ท่านยังหนุ่ม ท่านชอบเที่ยวธุดงค์จาริกไปตามสถานที่ต่างๆ ทั้งในประเทศและนอกประเทศ เท่าที่ความสามารถจะเดินไปได้ สมัยก่อน ท่านจะไปไหนไม่ได้เป็นกังวลห่วงรถห่วงเรือ เพราะการคมนาคมยังไม่สะดวก ทางไปมาได้สะดวกมีอยู่ทางเดียวเท่านั้นคือ เดินไปแล้วเวลากลับก็ต้องเดินกลับ ออกพรรษาแล้วในปลายเดือนตุลาคม ท่านได้จาริกธุดงค์ไปเชียงตุงเชียงรุ้ง ออกจากเขตไทยตรงด่านอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ข้ามไปเขตพม่า ฝั่งเขตพม่านั้นมีผู้พักอาศัยอยู่ไม่มากนักในสมัยนั้น เดินไปตามทางล้อทางเกวียน บางแห่งก็ลัดไปตามป่าตามเขา ภูมิประเทศส่วนมากเป็นป่าเขา มีต้นไม้ลำต้นสูงใหญ่ปกคลุมทั่วไป เมืองเชียงตุงตั้งอยู่ในหุบเขา มีภูเขาเป็นกำแพงตามธรรมชาติล้อมรอบ พลเมืองส่วนมากเป็นไทยใหญ่ มีพม่าบ้างนอกนั้นเป็นเผ่าอื่นๆเชื้อสายเจ้าครองนครเชียงตุง เลื่อมใสท่านเจ้าคุณอุบาลีมาก เชื้อพระวงศ์ผู้ใหญ่ยังปฏิบัติธรรมอยู่มาก ด้านการศาสนาพระภิกษุสามเณร ก็มีการประพฤติปฏิบัติตามพระวินัยดี เพราะได้ท่านเจ้าคุณอุบาลีไปแนะนำสั่งสอนไว้เมื่อสมัยท่าน ได้ไปจำพรรษาอยู่เชียงตุง พลเมืองเชียงตุงพูดได้สองภาษา คือ ภาษาไทยใหญ่และภาษาพม่า ประชาชนผู้มีอัธยาศัยไมตรีชอบบุญชอบกุศล แต่อากาศในฤดูหนาวค่อนข้างหนาวเย็น เพราะเป็นเมืองตั้งอยู่ในที่มีภูเขาล้อมรอบ การไปเชียงตุงครั้งนั้นไม่ได้อยู่จำพรรษา หลังจากจาริกไปเชียงตุงแล้ว ได้จาริกต่อไปทางเหนือของเชียงตุง ภูมิประเทศเป็นป่าดงดิบมีป่าโปร่งสลับบ้างมีธารน้ำ และสัตว์ป่านานาชนิด ซึ่งในเวลากลางคืนอากาศหนาวเย็น เมื่อพ้นจากเชียงตุงไปแล้ว จึงขึ้นไปทางเหนือ ผู้คนเป็นพวกชาวเขาเผ่าต่างๆ เผ่าที่เจริญมากกว่าเผ่าอื่นๆคือพวกจีนฮ่อ เมืองแสนหวี ฝีฟอหนองแส เหล่านี้เป็นที่อยู่ของพวกจีนฮ่อ เมืองเหล่านี้บางเมือง แม่น้ำโขงไหลผ่าน พื้นที่เป็นที่ราบในหุบเขา พอจวนเข้าพรรษาฝนตกชุกมากจึงได้กลับประเทศไทย หลวงปู่แหวนมีความคุ้นเคยกับท่านเจ้าคุณอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันสิริจันโด อดีตเจ้าอาวาสวัดบรมนิวาสมานาน ตั้งแต่พุทธศักราช 2464 ซึ่งเป็นปีที่หลวงปู่ได้มีโอกาสไปนมัสการและฟังอบรมจากท่านเป็นครั้งแรก และนับแต่นั้นมา เวลาที่ท่านเจ้าคุณขึ้นไปทางภาคอีสานหลวงปู่จะต้องหาโอกาสไปกราบนมัสการและฟังธรรมจากท่านเสมอ เพราะท่านเจ้าคุณอุบาลีเป็นพระเถระที่มีความสามารถทั้งทางด้านปริยัติและทางปฏิบัติ ถ้ามีความขัดข้องทางพระธรรมวินัย ไปกราบเรียนถามท่าน ท่านจะชี้แจงให้ฟังจนหายสงสัย โดยท่านจะตอบข้อซักถามนั้นๆตามที่พระวินัยบัญญัติไว้เสมอเช่น ครั้งหนึ่งทางสำนักพระราชวัง นิมนต์พระเถระชั้นผู้ใหญ่ไปฉันในพระราชวัง มีสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสเป็นประธาน เมื่อพระสงฆ์รับพระราชทานฉันเสร็จแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งทรงประทับนั่งสนทนากับพระสงฆ์อยู่ ตอนหนึ่งพระองค์ตรัสถามว่า ภิกษุฉันของเคี้ยวของฉัน ที่เป็นอาหารในเวลาวิกาล คือตั้งแต่ตะวันเที่ยงแล้วไปจนถึงอรุณของวันใหม่ เป็นอาบัติปาจิตตี ตามสิกขาบทที่7แห่งโภชนวรรคนั้น ถ้าเป็นภิกษุผู้ไปอยู่ในต่างประเทศจะพึงกำหนดเอาเวลาเที่ยงอย่างไร พระเจ้าอยู่หัวทรงตรัสถามพระเถระทีละองค์ยกเว้น สมเด็จพระมหาสมณเจ้า พระเถระที่ถูกตั้งปัญหาถามนั้น ก็ถวายพระพรไปคนละอย่างไม่เหมือนกัน หรือไม่ก็ตอบอ้อมค้อมไม่เป็นหลักฐานข้อยุติ เมื่อถามมาถึงท่านเจ้าคุณอุบาลี พระเจ้าอยู่หัวตรัสว่า เจ้าคุณว่าอย่างไร ท่านเจ้าคุณอุบาลีถวายพระพรว่าให้ถือเอาเวลาท้องถิ่น ที่ตนเข้าไปอาศัยอยู่ พระเจ้าอยู่หัวทรงหันพระพักตร์มาทางสมเด็จพระมหาสมณเจ้า และทรงตรัสว่าเป็นอย่างไร สมเด็จพระมหาสมณเจ้าถวายพระพรว่าชอบแก่เหตุ พระเจ้าอยู่หัวก็ไม่ได้ตรัสถามอีกต่อไป จึงยุติลงเพียงนั้น ต่อมาเมื่อท่านเจ้าคุณอุบาลีคุณูปมาจารย์ ได้ไปจำพรรษาที่เชียงตุง ท่านได้ไปแสดงธรรมโปรดเจ้าผู้ครองนครเชียงตุงจนเลื่อมใส ยอมตนเป็นศิษย์อุปถาก เป็นเหตุให้ทางสำนักนครเชียงตุงประพฤติธรรมกันโดยทั่วหน้า แม้ปัจจุบันเชื้อวงศ์นครเชียงตุง เจ้านายชั้นผู้ใหญ่ยังคงปฏิบัติธรรมกันอยู่จนทุกวันนี้ ในครั้งนั้นนอกจากท่านจะได้โปรดเจ้านายวงนครเชียงตุงแล้ว ท่านยังได้ปรับปรุงการปฏิบัติพระวินัยของพระสงฆ์ในเชียงตุงให้ดีขึ้นหลายอย่างตามข้อขอร้อง ของเจ้าผู้ครองนครเชียงตุง เมื่อกลับมาจากเชียงตุงแล้ว ท่านได้ขึ้นไปพักภาวนาอยู่ที่ดอยสุเทพ ประจวบกับสมัยนั้นวัดเจดีย์หลวงกำลังทรุดโทรมหาพระผู้เป็นหลักไม่ได้ ประชาชนก็เหินห่างจากวัด เพราะพระภิกษุสามเณรประพฤติการอันไม่ชอบบางประการ ทางฝ่ายบ้านเมือง มีเจ้าแก้วนวรัตน์เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่ พร้อมด้วยเจ้าพระยามุขมนตรีอวบเปาโรหิตสมุหเทศาภิบาลมณฑลพายัพ จึงได้ปรึกษากันว่า จะหาพระเถระผู้ใหญ่จากที่ไหน เพื่อจะได้นิมนต์มาอยู่วัดเจดีย์หลวง และขอร้องให้ท่านช่วยปรับปรุงวัด และพระภิกษุสามเณรเสียใหม่ การปรึกษาหารือเห็นพ้องกันว่าสมควร จะได้ไปอาราธนานิมนต์ท่านเจ้าคุณอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันสิริจันโด วัดบรมนิวาสกรุงเทพมาอยู่ เมื่อตกลงกันเรียบร้อยแล้วก็กำหนดเดินทางลงไปกรุงเทพ แต่เผอิญได้ทราบข่าวว่า ท่านเจ้าคุณอุบาลีท่านพักวิเวกอยู่ดอยสุเทพ จึงไปกราบนมัสการท่าน และกราบเรียนถึงวัตถุประสงค์ที่มาให้ท่านทราบ พร้อมกราบอาราธนานิมนต์ขอให้ท่านมาจำพรรษาอยู่ที่วัดเจดีย์หลวง เพื่อจะได้ช่วยปรับปรุงความไม่เรียบร้อยภายในวัดให้เข้าสู่ภาวะเดิม เพื่อเรียกศรัทธาของประชาชนให้กลับมา แต่การนิมนต์ครั้งนั้นเป็นการส่วนตัว ไม่ใช่นิมนต์เป็นทางการ ซึ่งท่านเจ้าคุณท่านบอกให้ทราบว่าท่านจะรับไว้พิจารณาก่อน ต่อเมื่อท่านกลับลงไปกรุงเทพแล้วจะพิจารณาอีกครั้ง เมื่อท่านเจ้าคุณอุบาลีพักภาวนาอยู่ดอยสุเทพพอสมควรแล้ว ก็เดินทางกลับลงไปกรุงเทพ หลังจากท่านเจ้าคุณกลับกรุงเทพแล้ว ประมาณเดือนมิถุนายนทางเชียงใหม่ได้ติดต่อนิมนต์ด้วยตนเองอีกครั้งหนึ่ง โดยเจ้าแก้วนวรัตน์มาด้วยตนเอง การติดต่อนิมนต์จึงสำเร็จไปด้วยดี เมื่อท่านเจ้าคุณอุบาลีได้รับนิมนต์ทางเชียงใหม่แล้ว ท่านก็เลือกผู้ที่จะติดตามไปกับท่านอย่างพิถีพิถัน เพราะค่าใช้จ่ายในการเดินทางสูงมาก เพราะเหตุนี้เองจึงเอาไปได้จำนวนจำกัด ในที่สุดท่านเลือกหลวงปู่แหวนให้ขึ้นไปด้วย ยังความดีใจอย่างสูงแก่หลวงปู่เพราะไม่คาดคิดมาก่อนว่า จะได้รับความไว้วางใจจากท่านเจ้าคุณอุบาลีถึงขนาดนั้น การนั่งรถไฟไปเชียงใหม่สมัยนั้น ไม่มีความสะดวกสบายเหมือนสมัยนี้ และช้ากว่าสมัยนี้มาก แต่ก็ไม่มีพาหนะหรือการเดินทางอย่างอื่นที่จะสะดวกสบายไปกว่านี้ เมื่อรถไฟถึงสถานีเชียงใหม่แล้ว มีรถมารับท่านเจ้าคุณหลายคัน เมื่อคณะที่ไปขึ้นรถที่มารับหมดแล้ว รถได้เคลื่อนไปยังวัดเจดีย์หลวงอันเป็นที่พัก การไปจำพรรษาอยู่ที่วัดเจดีย์หลวงของท่านเจ้าคุณอุบาลีนั้น ท่านได้เทศนาสั่งสอนอบรมพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาของวัด และได้นำพระภิกษุสามเณรทำความสะอาดวัดจนดูสะอาดเรียบร้อย นอกจากนี้เวลากลางคืนท่านก็อบรมทุกคืน ซึ่งทำให้ได้ผลตามความประสงค์ของทางการทุกประการคือ พระภิกษุสามเณรก็ประพฤติปฏิบัติดีขึ้น วัดดูสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้น มีอุบาสกอุบาสิกาและประชาชนมาทำบุญฟังธรรมกันมากขึ้น เมื่อออกพรรษาแล้ว ท่านก็พาหมู่คณะออกวิเวกตามเขตอำเภอใกล้เคียง บางครั้งในฤดูแล้ง ท่านก็ลงไปทำธุระที่กรุงเทพ พอใกล้วันเข้าพรรษา ท่านก็กลับขึ้นมาจำพรรษาอยู่ที่เชียงใหม่ ทำให้วัดเจดีย์หลวงได้รับการสนับสนุนจากประชาชน เช่นที่เคยเป็นมาแล้วในอดีตที่ผ่านมา ในปีพุทธศักราช 2470 ท่านเจ้าคุณอุบาลีได้พิจารณาเห็นว่า หลวงปู่แหวนเป็นผู้ตั้งใจในการประพฤติปฏิบัติ มีความวิริยะอุตสาหะ ปรารภความเพียรสม่ำเสมอไม่ท้อถอย มีข้อวัตรปฏิบัติดีงามตามสมณสารูป มีอุปชายวัตรและอาจริยวัตรดี เสมอต้นเสมอปลาย มีอัธยาศัยไม่ขึ้นลง มีความคุ้นเคยกันมานาน วันหนึ่งท่านพูดกับหลวงปู่แหวนว่า อยู่ด้วยกันก็นานมาแล้ว ควรจะได้ญัตติเสีย เพื่อจะได้เข้าร่วมสังฆกรรมร่วมกันได้ ไม่ต้องบอกปาริสุทธิอย่างปัจจุบันนี้ในวันอุโบสถ ครั้งแรกหลวงปู่กราบเรียนท่านเจ้าคุณว่า ขอเวลาปรึกษาเพื่อน คือหลวงปู่ตื้อดูก่อน แต่ด้วยเหตุผลของท่านเจ้าคุณที่อธิบายให้ฟังในขณะนั้น ในที่สุดจึงตัดสินใจ ญัตติเป็นพระธรรมยุตที่สีมาวัดเจดีย์หลวง จังหวัดเชียงใหม่นั่นเอง โดยมีท่านเจ้าคุณอุบาลีคุณูประมาจารย์ จันทร์สิริจันโดเป็นพระอุปัชฌาย์ มีพระครูนภิศรีเป็นพระกรรมวาจาจารย์ การที่ท่านหลวงปู่แหวนจะยังไม่ยอมญัตติเป็นพระธรรมยุตโดยจะปรึกษาหารือเพื่อนเสียก่อนนั้น อาจจะเป็นเพราะถ้าท่านตัดสินใจไปคนเดียว ภายหลังอาจถูกเพื่อนตำหนิเอาว่า จะทำอะไรไม่ปรึกษาหารือกันก่อน เพราะหลวงปู่ตื้อเป็นสหธรรมิกที่เคยท่องเที่ยวไปไหนมาไหนด้วยกันเกือบจะทุกแห่ง เมื่อมีเหตุที่จะต้องทำอะไรที่สำคัญ จำเป็นอยู่เองที่จะต้องขอความเห็นจากผู้ที่คุ้นเคย หรือรู้จักอัธยาศัยกันดีก่อน อีกอย่างหนึ่ง ขณะนั้น องค์หลวงปู่เองก็อยู่ในชั้นพระผู้ใหญ่พอสมควรแล้ว เพราะท่านมีพรรษาได้ประมาณ 20 พรรษา ซึ่งพระที่มีพรรษาขนาดนั้นจะทำอะไรก็ต้องมีความรอบคอบพอสมควร แต่ด้วยความเคารพในท่านเจ้าคุณอุบาลี และด้วยเหตุผลของท่านที่ได้กรุณาชี้แจงถึงข้อยติเปลี่ยนคณะใหม่ จึงยอมตกลงญัตติเป็นพระธรรมยุต ซึ่งในสมัยนั้น พระฝ่ายมหานิกายที่เป็นพระเถระที่มีอายุพรรษามากยอมตนเป็นศิษย์อบรมธรรมปฏิบัติกับหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนั้น มีจำนวนมาก ซึ่งท่านเหล่านั้นเป็นพระฝ่ายปฏิบัติมีลูกศิษย์ลูกหามากมาย มาอยู่จนถึงปัจจุบันนี้หลายองค์ บางองค์แม้ขอญัตติใหม่เพื่อเป็นพระธรรมยุตแต่ท่านหลวงปู่มั่นท่านไม่อนุญาต โดยท่านให้เหตุผลว่า มรรคผลนิพพาน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคณะนิกาย แต่มรรคผลนิพพานขึ้นอยู่กับการประพฤติปฏิบัติของบุคคลนั้นๆ ผู้มีความตั้งใจจริงแล้วท่านให้ไปช่วยสั่งสอนหมู่คณะ จนตั้งเป็นหลักฐานปึกแผ่นมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็มี แม้หลวงปู่ตื้อภายหลัง ก็ได้ญัตติเป็นพระธรรมยุตเหมือนกับหลวงปู่แหวนสุจิณโณเช่นกัน